เจอแต่เรื่องร้ายหมดไม่เหลือทางไปสิท่า ก็ดูสภาพแกสิโคตรจะหมดหวัง โศกโซและโสมม ดังห้องน้ำเกอะกะหลังบา ขาดยาสมองเบลอเบลอสติพัง หลงทางสุดขวาง ชีวิตแกล่มสลาย อยากบอกให้แกฟัง ใช่ชิบหาย
เดี๋ยวไงนะ
ไอ้ขี้แพ้ เอ่ย แกมันขี้แพ้ ดูดิแม่งโคตรจะขี้แง แย่แย่หนังกับเธอลูกฮะ
เฮ้ย
ฉันกับแกขี้แพ้พอ
ขอบใจอีดอก
แกมันต้องแดกขี้ยาต่ำชั้นสังคมเอื้อมละอายแกนี่แหละใครในคันนั่งรับลานจอมนี่แต่มีเพื่อนแกไงนี่
มันควรทำให้ฉันรู้สึกดีไม่ใช่เหรอ
เมื่อก่อนก็เคยคิดว่าคงไม่เหลือใครที่เข้าใจ เรื่องสะอิดสะเอียนที่กุมเข้าลุมฉัน แต่ถ้าบางครั้งลองบึ้มกำแพงก็รู้ได้ ว่าเราต่างมีโชคชะตาที่เชียร์สุดเชียร์
ฉันเองต้องขายทั้งวิญญาณให้ไอจิตเพี้ยน
อ่ะแม่และแกต้องคิดว่าแจ่มแท้ ไปจากนี้กันเถอะ ไอ้ขี้แพ้พวกเรามันขี้แพ้ แต่มันก็ยังโอเคว่ะ
เมาโค้กมกดะเนี่ยนะ
เขาว่าก็โอตะเอง
เป็นขี้แพ้โง่เฉียวไปคุยโม้ ชวนคุยวันฟันจนรู้ไม่ใช่ฉันเท่านั้นที่แย่
ฉันกับแกขี้แพ้พร้อมกัน เรื่องการพนันเสี่ยงดวงนี่ชอบเชียว
เรื่องการได้ลองชอบจริงทุกสิ่งเสียว อยากได้ยาหรือว่าเซ็กทอยได้เลย
เอาดิน้องแล้วมา sing a song มาเด้
เดี๋ยวผมมันจันมันพุนหมดแย่จัง
ให้ดวงวิญญาณเพื่อขายแลกพลัง ตกอยู่ใต้ตีนไอปีศาจกักขันกดทับให้ทุกสิ่งเค้นให้เว้นไว้
ไอ้ขี้แพ้เอ่ยแกมัน
ขี้แพ้ถ้าบางทีเราแค่ยอมทน ขี้เยี่ยวกับพุงชนคนที่ลงเอยเอิงจะเปลี่ยน
ขี้เหี่ยวฝูงชนคนที่ลงเอยคงจะเปลี่ยน
เลิกเกลียดขี้หน้าตัวเราเองและมุ่งหน้าให้เราพบหวังที่รอท่า แต่ใช้กระดานเปิดการ์ดโชว์ว่าเป็นไอขี้
เป็นไอขี้
แพ้
แพ้
แบ
แบ
บ
บ อยู่นั่นไงแม่งมันร้องเต้นอยู่เนี่ยนะ จัดการ